ครับเราจะมาดูกันที่นะฮะความคืบหน้าในการยื่นขอประกันตัวคนเสื้อแดงกันนะครับว่าตอนนี้นั้นหลายๆท่านอาจจะคงสงสัยนะครับว่าทำไมดูเหมือนว่าในเรื่องของการยื่นขอประกันตัวกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นที่ถูกกุมขังอยู่นั้นดูเหมือนว่ามันจะเงียบๆหายไปนะครับหลังจากที่มีการให้ประกันตัวกลุ่มคนเสื้อแดงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับจำนวนหนึ่งประมาณ 22 คนนะครับในเรื่องนี้นี่เองนะครับเราจะมาสอบถามจากคุณนรินทร์พงศ์ จินาภักดิ์นะครับซึ่งเป็นนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยซึ่งในตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านนรินทร์พงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกวรัญญูครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับก็อย่างที่ทราบกันนะฮะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการยื่นประกันตัวไปแล้ว 22 คนนะครับสำหรับกลุ่มคนเสื้อแดงที่ถูกคุมขังนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ทำไมดูเหมือนว่ามันจะเงียบหายไปครับช่วงนี้มันมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรหรือเปล่าครับที่ทำให้การยื่นขอประกันตัวนั้นดูเหมือนว่าไม่มีความคืบหน้าครับ
ครับ ครับก็ต้องอนุญาตกลับเรียนว่าคงไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคนะครับเนื่องจากว่า
ครับ
เราได้ดำเนินการยื่นประกันตัวไปแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตั้งแต่มีคำสั่งที่ศาลมุกดาหารจำนวน 13 คนนะฮะแล้วก็
ครับ
ศาลมหาสารคาม 9 ท่านเนี่ยนะ
ครับ
เราดำเนินการไปเมื่อประมาณปลายเดือนมิถุนายน
ครับ
นะครับและผลก็คือได้ให้ประกันตัว 22 คน ส่วนที่เหลือก็คืออุบล 4 คนและอุดร 5 คนเนี่ยนะครับ
ครับ
ในเวลาเดียวกันนะฮะศาลจังหวัดทั้งสองจังหวัดก็มีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวโดยให้เหตุผลว่า เกรงว่าจะหลบหนีนะครับ
ครับ
ส่วนในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเราได้รับมอบหมายจากทางคณะกรรมการปคปเนี่ยจำนวน 15 คน
ครับ
นะครับ 15 คนเนี่ยเราได้สอบข้อเท็จจริงไปแล้วว่ามี2รายเนี่ย ไม่อยู่ในเงื่อนไขในการที่จะได้รับการประกันตัวเนื่องจาก มี1คนคือคุณเพชรแสงมณีเนี่ยเป็นคนกัมพูชานะครับ
ครับ ครับ
ส่วนคุณชาตรีศรีจินดาเนี่ย ถูกควบคุมในคดีอาญาอื่นๆนั่นหมายถึงว่าเขากระทำความผิดในคดีอาญาอื่นซึ่งสองคนนี้เราก็ตัดออกจากการ ที่จะไปขอประกันตัวเขานะครับอีกสองท่านก็คือคุณธีรวัฒน์จันเพ็งและจ่าสิบตรีตำรวจเบญญามณีโคตรเนี่ย
ครับ
กรมกำลังรออนุมัติเพิ่มเติมเพื่อจะเอาเงินมาสนับสนุน
ครับ
ฉะนั้นในกรุงเทพในเวลาเดียวกันที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ดำเนินการยื่นประกันตัวไปจำนวน10คนนะครับ10 คน10 คนเนี่ยฮะ
ครับ ฮะ
เมื่อประมาณวันที่5กรกฎาคมเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยทั้ง10คนเนี่ยศาลมีคำสั่งยกคำร้องทั้งหมด นะครับ
อืมครับ
โดยอ้างเหตุว่าโทษหนักและเกรงว่าจะหลบหนี
ครับ
ใน10คนเนี่ยจะมี1คนนะครับซึ่ง เป็นคดีมาตรา112ก็คือคุณสุรพัฒน์ภูชัยแสง นะครับ
อืมฮะ
ฉะนั้นเมื่อผมกลับเรียนอย่างนี้แล้วก็จำนวนผู้ต้องขังทั้งหมดที่คงเหลืออยู่เวลาเนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก เอา10คนไปบวกกับ9ก็เหลือประมาณสัก
19นะฮะ
19คนที่เรากำลังดำเนินการขอประกันตัวต่อมาแต่เหตุที่เราไม่สามารถจะ
ครับ อืม
ยังจะบอกว่าวันไหนหรือดำเนินการอย่างไรเนี่ยต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า
ครับ
หลังจากเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ได้ให้คณะทำงานหรือทีมทนายความเราเนี่ยลงไปยังจังหวัดอุบล จังหวัดอุดรนะฮะแล้วก็ไปยังกรุงเทพมหานครซึ่งแม้
ครับ
ผู้ต้องขังกรุงเทพก็จริงเนี่ยแต่บางครอบครัวเนี่ยจะอยู่ต่างจังหวัดเกือบทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ก็ไปหาข้อมูลที่ สามารถจะมาเป็นประโยชน์ในการที่จะขอประกันตัวในครั้งต่อไปซึ่งเราคาดว่าภายในเดือนกันยายนเนี่ยเมื่อเราสนับสนุนข้อมูลทั้งใหม่หมดแล้วเนี่ย
อืมฮะ
เราก็จะดำเนินการยื่นประกันตัวผู้ต้องขังทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับอย่างรายละเอียดอย่างนี้ครับผมกลับเรียนอย่างนี้ครับว่าที่อุดรธานีเนี่ยนะครับผมเองลงไปเองนะฮะลงไปที่อุดรเลยแล้วก็ไปพบกับ
ครับ
ทางผู้ใหญ่ซึ่งเป็น มารดาของทางคุณกิติพงษ์ชัยกังนะฮะซึ่งท่านมารดาท่านเป็นสจนะฮะ
อืมครับ ครับครับ
นะครับคือคุณคำแสนชัยเทพนะครับ
ครับผม
บิดาคือคุณกิติพงษ์ชัยกังเป็นผู้ใหญ่บ้านตรงนี้นะครับเราก็เก็บรายละเอียดทั้งหมดที่อุดรอีก5คน
อืม
มารวบรวมข้อเท็จจริงเพื่อจะเป็นข้อมูลใหม่ๆในการที่มีข้อมูลสนับสนุนในการที่จะขอให้ศาลมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมทั้งหมดนะครับฉะนั้น
เพื่อที่จะขอยื่นประกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราไม่ทำงานหนักอย่างนี้เนี่ยการที่จะไปยื่นซ้ำ1
ครับ
2 3แล้วผลออกมาไม่ได้เนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่เกิดประโยชน์กับผู้ต้องขังนะครับเพราะว่าศาลบอกแล้วว่าถ้ายังไม่มีข้อมูลใหม่ในเชิงการพิจารณาแล้วเนี่ยเราจะไม่ดำเนินการยื่นประกันตัวแบบไม่มีเหตุมีผลอย่างเด็ดขาด
ครับ ครับท่านนรินทร์พงศ์ครับทีนี้ในด้านของจังหวัดอุดรธานีกับอุบลราชธานี
นะครับ
มันมีอุปสรรคอะไรพิเศษเพิ่มเติมไหมครับเพราะว่าในการยื่นครั้งแรกท่านก็ไม่ให้มีการประกันตัวในขณะที่ที่อื่นๆนั้นมีการให้ประกันตัวครับ
คืออย่างนี้ครับต้องเรียนคุณเอกวันอยู่ว่ามันเป็นกรณีน่าสังเกตอยู่นะครับว่า
ครับ
เราเนี่ยได้ มีการยื่นประกันตัวที่มุกดาหารซึ่งมีโทษ 22 ปีกับ 8 เดือนแล้วเป็นโทษสูงนะฮะ
ครับ
แต่เมื่อเราทำคำร้องแล้วอ้างเหตุโดยนำคำสั่งศาลที่อนุญาตปล่อยชั่วคราวว่า มุกดาหารมีโทษสูงไม่แตกต่างกับศาลจังหวัดอุดรธานีซึ่งมีโทษ 22 ปีหรือ 20 ปีหรือ 11 ปีเนี่ยซึ่งต่ำกว่าเนี่ยน่าจะเป็นเหตุที่ศาลจะใช้ดุลพินิจในการที่จะปล่อยชั่วคราว ของจังหวัดอุดร
ครับ
นะครับแต่ก็ปรากฏว่าศาลอุดรท่านก็ยังมองไม่เห็นนะฮะก็ยังเห็นว่าเป็นเหตุที่
ฮะ
เห็นว่าโทษสูงเกรงว่าจำเลยทั้งหมดจะหลบหนี
ครับ
นะครับส่วนอุดรอุบลอย่างนี้ครับอุบลหลังจากที่เรายื่นครั้งแรกแล้วนะฮะไม่ได้เนี่ยเรายื่นอุทธรณ์ไปที่ศาลฎีกานะครับ
ครับ
แต่ศาลฎีกาก็ยังไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวอยู่ดีครับ
นะฮะ
นะครับ
ตัวนี้ก็เดี๋ยวก็เดือนกันยายนนี้ใช่ไหมครับที่ท่านจะมีการยื่นขอประกันตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับภายในเดือนกันยาอย่างนี้ก็ต้องกราบเรียนต่อนิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้ต้องเร่งด่วนเนื่องจากว่าทางอุบลนะฮะจะมี น้องผู้ต้องขังอยู่คนหนึ่งคือน้องปัทมาเนี่ยฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวที่ผมเคยเรียนไว้เบื้องต้นแล้วว่าเป็นบุคคลซึ่งน่าเป็นห่วงและน่าจะ รีบดำเนินการขอประกันตัวโดยด่วนเนื่องจากว่าวันนี้น้องปัทมาเนี่ยมีอาการป่วยค่อนข้างแรงนะฮะเพราะว่าเครียดจากทางผู้คุมหรือหัวหน้าชุดทางคุณวิชาวที่
ครับ
ผู้คุมเรือนจำหลักสี่เนี่ยก็ได้ส่งตัวไป ตรวจนะครับเนื่องจากว่าเกรงจะทำร้ายตัวเองนะครับ
ฮะ
ผมเองก็ได้ปรึกษากับท่านอธิบดี พลตำรวจพันตำรวจโทสุชาติวงศ์อนันต์ชัยอธิบดี กรมราชทัณฑ์นะฮะแล้วก็กำลังสนับสนุนข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับในเชิงแพทย์นะครับ
ครับ
เพื่อจะดำเนินการเอาทางน้องปัทมา ออกมาก่อนนะเพราะว่าเกรงว่าหากอยู่นานไปกว่านี้เนี่ยเกรงว่าจะเป็นอันตรายเดี๋ยวจะ
อาจจะส่งผลไม่ดีได้นะครับ
มีอันตรายครับคงต้องรีบดำเนินการโดยด่วนนะครับอันนี้ก็เรียนฝากทางอุบลนะครับคุณสนองเกตุวรรณนะฮะขอให้มีความใจเย็นนะฮะทีมทนายความของสมาคมเนี่ยเร่งดำเนินการทั้งอุบลและอุดรเนี่ยอย่างใกล้กระชั้นชิดที่สุดแล้วครับนะครับ
ครับ ครับนะฮะก็เดี๋ยวเดือนกันยายนนี้นะฮะเดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปนะครับน่าจะมีความคืบหน้าต่อไปเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับผม
ครับคราวนี้ใน นักโทษทางการเมืองแหละครับท่านที่มีความผิดกฎหมายทางด้านของอาญานะครับมาตรา 112 ที่เขาต้องการย้ายสถานที่คุมขังมาอยู่ที่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่นี่สามารถทำได้ไหมครับ
คือตอนนี้ต้องกลับเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ
ครับ
เป็นเรื่องเก่าตั้งแต่สมัยท่านอาจารย์คณิตนครนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยแม้แต่ไม่มีคณะคปของอาจารย์คณิตแล้วก็จริงนะฮะแต่คณะกรรมการปคปซึ่งมีท่านรัฐมนตรีประชาพรหมนอกในฐานะท่านรองประธานเนี่ยท่านก็
ครับ
มี ปรารภว่าน่าจะดำเนินการเอานักโทษการเมืองเนี่ยมาย้ายรวมอยู่ที่เรือนจำหลักสี่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมเองก็ได้นั่งหารือกับท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ว่าเรื่องดังกล่าวที่ทำหนังสือไปถึงในการที่จะขออนุญาตเอาพวกเขามาอยู่รวมกันเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ท่านอธิบดีบอกกำลังอยู่ในระหว่างประสานกับคณะรัฐมนตรีนะฮะเพื่อจะดำเนินการที่จะ เอาผู้ต้องขัง112เนี่ยมารวมกันอยู่ที่เดียวคือที่เรือนจำพิเศษหลักสี่นะครับ
ครับนะฮะก็ผู้ต้องขังในเรือนจำหลักสี่นะครับอีกท่านหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นชื่อดังนะครับก็คือทางด้านของท่านเยาวริชชูกล่อมนะครับท่านคิดว่าท่านเยาวริชชูกล่อมนั้นจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ครับเพราะว่าล่าสุดนั้นทางด้านของศาลอาญาก็ได้ยกคำร้องการประกันตัวชั่วคราวนะครับถึงแม้ว่าจะมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับทั้ง 600,000 บาทนะครับแล้วก็รวมไปถึงการเซ็นรับรองนะครับว่ารับรองความประพฤติของคุณเยาวริชชูกล่อมจากทางด้านของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเนี่ยแต่ก็ดูเหมือนว่าศาลอาญาจะยกคำร้องนะครับ
ครับเรื่องนี้ต้องเรียนว่าอย่างนี้ฮะเดิมทีต้องย้อนกลับก่อนนะครับว่า คุณ ยศวริชชูกล่อมหรือคุณเจ๋งดอกจิกเนี่ย
ครับ
โดนคดีผู้ก่อการร้ายนะฮะเมื่อปีพ.ศ. 2554 นะครับ
ครับ
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยคุณยศวริชเนี่ยหรือคุณเจ๋งเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน7แกนนำที่ถูกควบคุมตัวมาเป็นระยะเวลายาวนานนะฮะ
ครับ
ซึ่งในขณะนั้นเองผมเนี่ยก็ได้เป็นทนายความในการที่ร้องขอปล่อยชั่วคราว7แกนนำซึ่งรวมคุณเจ๋งอยู่ด้วยในเหตุการณ์นะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยฮะศาลอาญาเนี่ยท่านได้บอกว่าอย่าพูดปลุกปั่นยั่วยุให้เกิดความระคายเคืองในหมู่ประชาชนนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาวันนี้ศาลอาญาท่านคงคิดว่าสิ่งที่ทางคุณเจ๋งพูดเนี่ยเป็นการที่เป็นลักษณะปลุกระดมหรือไปกล่าวหาศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญประมาณนี้นะครับซึ่ง
ครับ ครับ อืม ครับ
ตรงนี้ในความเห็นของผมคิดว่าในขณะนี้เนี่ย เพิ่งได้รับการเพิกถอนประกันไปเป็นระยะเวลาอันสั้นนะฮะ
ครับ
ถึงการจะไปรับรองมีท่านรัฐมนตรีประชาไปรับรองก็ดีเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นคนละเรื่องเกี่ยวกับการรับรองว่าจะหลบหนีนะฮะ
ครับ
ซึ่งต้องมองให้ประเด็นว่าวันนี้เนี่ยศาลไม่ได้เกิดกังวลว่าคุณเจ๋งจะหลบหนีนะครับแต่ศาลท่านกังวลว่าใครจะรับรองว่าออกมาแล้วเนี่ยจะไม่ไปทำพฤติกรรมในการพูดปลุกปั่นหรือก้าวร้าวกับศาลอย่างเดิมอีกหรือไม่ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าในมุมมองของผมคิดว่า
ครับ อืมครับ
คุณยศวริชชูกล่อมนี้ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยคุ้มครองเขาอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าผมคิดว่าก็เป็นระยะเวลาที่ทีมทนายความของคุณเจ๋งเนี่ยจะต้องหายุทธศาสตร์ในการที่จะรวบรวมข้อเท็จจริงหรือสิ่งที่รับรองเกินกว่าที่
ครับ
ทำไว้เดิมนะฮะทำอย่างไรที่ให้ศาลท่านเชื่อว่า
ครับ
เมื่อคุณยศวริชออกมาแล้วเนี่ยจะไม่มีพฤติกรรมตามที่ศาลกำหนดเอาไว้อย่างไรผมคิดว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้ก็น่าจะได้รับการประกันตัวนะครับ
ครับตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางด้านของทนายความนะครับคุณบิญญัติชาติมนตรีนะครับ
ครับผมใช่ครับ
นะคราวนี้จากกรณีที่มีการยื่นขอประกันตัวคุณยศวริชชูกล่อมนะครับซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเนี่ยก็ได้มีการรับรองความประพฤตินะครับขณะเดียวกันเนี่ยในอดีตตัวของท่านประชาเองเนี่ยนะครับก็เป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้คนเสื้อแดงทั้ง
ครับ
22 คนนั้นได้รับการประกันตัวทำให้บางฝ่ายนะครับได้ออกมาเรียกร้องนะฮะแล้วก็มายื่นถอดถอนทางด้านของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก คุณนรินทร์พงศ์คิดว่าการกระทำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้นจะนำไปสู่การถอดถอนจริงได้หรือไม่ครับ
ผมคิดว่าท่านรัฐมนตรี ประชาพรหมนอกในฐานะที่กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมซึ่ง
ครับ
ถือว่าเป็นต้นน้ำแห่งความยุติธรรมอยู่แล้วนะฮะผมคิดว่าอย่างนี้ครับว่าอยากให้มองอีกมุมหนึ่งครับว่าในขณะเดียวกันที่ผู้ต้องขังทั้ง 40 กว่าคนหรือ 50 กว่าคนที่อยู่ในเรือนจำก่อนหน้านี้เนี่ยซึ่งท่านรัฐมนตรีเองก็เป็นห่วงเป็นใยผู้ต้องขังเหล่านี้นะฮะได้ปรารภกับผมว่าทำอย่างไรให้พวกเขาได้ออกมาจากการเรือนจำ
ครับ ครับ
นะฮะนอกจากจำนวนเงินที่มีอยู่เดิม 43 ล้านเนี่ย
ครับ
เดิมทีเนี่ยเขาได้ใช้เงินประกันอยู่คนละ 600,000 บาทนะฮะ
ครับ
ผมเองเนี่ยไปทำที่คุกนาหารใช้เงิน2 ล้านบาทต่อคน
อืมครับ
จำนวนเงินที่กระทรวงออกมาผ่านกรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยไม่พอนะครับท่านรัฐมนตรีก็ให้ความอนุเคราะห์ว่า
ครับ
จะขาดเหลือยังไงยินดีช่วยเพราะว่าอยากให้พี่น้องที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยออกมา
ครับ
สู่อิสรภาพโดยเร็วจะเห็นได้ว่าเจตนารมณ์ของท่านเนี่ยผมว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยการที่จะดูแลผู้ต้องขังทั้งหมดนะฮะ
ครับผมครับ
ไม่ได้หมายรวมถึงว่าจะเป็นคนเสื้อแดงหรือคนเสื้อสีอะไรก็ตามนะฮะ
ครับ
สำหรับการดำเนินการของท่านรัฐมนตรีเนี่ยเคยบอกกับผมว่าในกรณีที่จะประกันตัว 40 กว่าคนในเรือนจำเนี่ยถ้าหากว่ามีความจำเป็นจะให้ท่านไปรับรองหรือให้ท่านเป็นนายประกันอย่างไรเนี่ยท่านยินดีที่จะมาดูแลในเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
ผมก็กราบเรียนต่อว่าไม่เป็นไรครับขออนุญาตใช้สิทธิ์ในการดำเนินการโดยปกติไปก่อนแต่หากถ้ามีอะไรความจำเป็นจริงๆแล้วเนี่ยคงต้องกราบเรียนท่านในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีซึ่งจะมากำกับดูแลที่รับรอง
ครับ
สิทธิของมนุษย์ซึ่งอยู่ในคุกเนี่ยตามรัฐธรรมนูญรับรองอยู่แล้วผมคิดว่า ท่านทำด้วยความเสมอภาคในกระบวนการยุติธรรมมากกว่าที่จะไปเรื่องปฏิบัตินะครับ
ครับ ครับนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเราจะสรุปสั้นๆนะครับก็คือในเดือนกันยายนนี้นี่เองทางด้านของนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยจะมีการยื่น ขอประกันตัวนะครับกลุ่มนักโทษคนเสื้อแดงที่ยังอยู่ในจังหวัดอุดรธานีอุบลราชธานีแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ
ครับผม
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณนรินทร์พงศ์จินาภักดิ์ครับ
ครับครับขอบพระคุณครับยินดีครับคุณเอกวรัญยูครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ